สวัสดีครับผมบอลบอลซิเวอร์วอล์ก อี พี นี้ผมพามาอยู่ที่ River City ผมพาทุกคนมาปลดปล่อยความรู้สึกไปกับ Everybody Cry Sometimes กับนิทรรศการสุดอัศจรรย์ครั้งล่าสุดของ Crybaby อี พี นี้จะเป็นยังไงตามผมไปชมกันครับ ผมพามาอยู่กับเจ้าของ character Crybaby นะครับคุณมดมอลลี่นะครับก็จะถามว่าความรู้สึกกับนิทรรศการนี้เป็นไงบ้างครับ
สมที่เหนื่อยอะค่ะ <chuckles> ดีใจมากเลย คนมาเยอะมากค่ะ
อืม
ก็
น่ารักมากเลยอ่ะ
อ๋อหวังว่าทุกคนจะชอบนะนะคะ
ครับ
ทำงานกับมันหนักมากๆเลย ก็มา enjoy กันได้ที่นี่นะคะ มามาร้องไห้ด้วยกันที่นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ ของ Crybaby ก็จะมี sculpture ขายในงานด้วยนะครับจะมีสาม character ด้วยกันก็คือที่เป็นนั่งกอดเข่าแบบนี้ก็จะมีแบบที่เป็นบอนซ์แล้วก็เป็นแบบโพลี่นะครับลองดูก็มีหลายตัวเลยแล้วก็จะเป็นแบบตัวที่แบบนอนคว่ำแล้วก็นั่งสูบบุหรี่ตรงนู้นด้วยนะครับ นอกจากในงานจะมีไซส์เล็กสามแบบแล้วยังมีไซส์ที่เป็นไซส์ใหญ่จัมโบ้แบบนี้ให้เราเลือกซื้อด้วยนะครับ เจอพี่ On Laongfong เลยนะครับก็ตั้งแต่สมัยทำกับคาวดีไซน์กับพี่เอพี่แมนรู้สึกยังไงกับงานแบบนี้บ้างครับงาน art
จะบอกว่าคึกคักมากนะ ช่วงนี้วงการสะสม art บ้านเรานะคะ ก็นี่แหละ ตอนนี้ก็คือ เนี่ย Crybaby ก็ฮอตสุดแล้ว
อืมมีเล็งตัวไหนไว้บ้างไหมครับ
<laughs> รู้สึกว่าจะขายแบบขายไปหมดแล้วเนี่ยมีบางตัวจริงๆอะเล็งตัวใหญ่ไว้
อืม
แต่ว่ามันใหญ่ไปเข้าบ้านไม่ได้
อ๋อ
<laughs> ค่ะ
แล้วได้รูปมีเก็บรูปไหนไว้ไหมครับ
เก็บเอ่อจะเป็นเก็บคอลเลกชันแรกเขาที่เขาจัดโชว์ที่
อืม
สามสามสามแกลเลอรี่เมื่อปีที่แล้ว
อืม อ่าอ่า
อันนั้นก็จะเป็นตัวที่เป็นน้องอ่างร้องไห้ที่อยู่ในอันนั้นแหละ
อ๋อเหรอ อันนั้นตัวใหญ่เลยนะ
ตัวใหญ่เลยใหญ่ที่สุดในงานอ่ะตอนนี้ก็อยู่ที่บ้าน
อืม อยู่ที่บ้าน
อยู่ที่บ้านใช่ค่ะ
ได้ ถ้าสนใจนะเดี๋ยวเราจะแอบไปที่บ้านพี่ออนบ้าง <laughs> แอบไปชมหน่อย
เชิญเลยชอบคือแบบเริ่มต้นจากการแต่งบ้านก่อนนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่
เริ่ม
ผมก็เริ่มจากแต่งบ้านแต่งออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ย
นะทุกคนเริ่มจากการแต่งบ้านแล้วแล้วมันก็เริ่ม
ใช่ แล้วมันก็ลามปามมากันใหญ่เลย <laughs> ทั้ง
เหตุนั้นเลย
เมื่อก่อนก็แค่ sculpture เดี๋ยวนี้ก็เป็นรูปภาพเป็นอะไรเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมีเพลงใหม่ On Laongfong ด้วยนะครับเดี๋ยวฝากติดตามด้วย
ติดตามนะคะปลายปีนี้แน่นอน
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ชอบอะไรใน character Crybaby ครับ
ครับความจริงแล้วก็คือ first impression สำหรับทุกคนที่เห็นก็คงเห็นแล้วว่าแบบคือความน่ารักเนาะ
อืม
ใช่ไหมซึ่งแบบเป็นความรักที่แบบมีเอกลักษณ์อะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่าสิ่งที่น่าจะแบบ touch ใจคนมากที่สุดก็น่าจะเป็นความย้อนแย้งในตัวเองของของ Crybaby เนี่ยแหละที่แบบว่า
อืม
character เขาเป็นตัว character เศร้าอ่ะแต่ว่าคนมองแล้วมันดูน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแบบมันมันยากที่จะทำให้ความเศร้าความน่ารักอะมันปนลงมาอยู่ด้วยกันได้อะไรเงี้ยแล้วก็สิ่งที่เก่งของของคุณมดอ่ะคือเขาสามารถที่จะ
จริง
apply ไปเป็นหลายๆ character ได้โดยที่ ไม่ดูพยายามอะทุกอย่างดูแบบทุกๆทุกๆ
อืม
character ไม่ว่าจะเป็นงานเป็นตัว sculpture งานวาดหรือแม้แต่กล่องสุ่มก็ตามอะไรอย่างเงี้ยเขามีมีความแบบ ทุกๆอันมันไปด้วยความแบบลงตัวได้อะไรเงี้ยน่ารักมาก
ผมยังเอาไอ้ตัวกล่องสุ่มมาเลยดูดิ
เอาเอาพกพกมาเลย
น่ารักมากเลยอ่ะพกมาเลยจะขอลายเซ็นนั่นหน่อย
ใช่คือคือทุกๆทุก character ของเขาไปได้โดยที่แบบไม่ไม่รู้สึกฝืนอ่ะเออน่ารักน่ารักมากเก่งมากครับเก่ง
จริงครับ นอกจากสาม character ตรงนู้นที่เป็นบอลแล้วนะครับยังมีที่เป็น character ที่เป็น poly ด้วยสามตัวนี้นะครับผมว่าสวยเลยแล้วก็ราคาจะเบาลงมาหน่อยนะ นอกจากตัวนู้นที่เป็นไซส์เล็กแล้วนะครับตรงนี้ก็ยังมีไซส์แบบจัมโบ้ขึ้นมาอีกด้วยนะครับ น่ารักมากๆเลย นอกจากโซนที่เป็นสีส้มห้องนี้แล้วนะครับยังเป็นโซนที่เป็นสีดำห้องนี้ด้วยก็จะเป็นเกี่ยวกับรูปภาพมีพรมมีอะไรต่างๆเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เมื่อเราชมงานเสร็จนะครับเขาก็จะมีขายของที่ระลึกด้วยของที่ระลึกตรงนี้ก็มีแต่พวงกุญแจตุ๊กตาถุงเท้าเข็มกลัดต่างๆเลยนะครับแล้วก็จะมีเสื้อตรงนู้นด้วยผมว่าเสื้อเนี่ยก็สวยเหมือนกันนะครับมีทั้งสีขาวสีดำเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Ballsilver Walk อี พี นี้ที่ผมพามาชม Crybaby หวังว่าจะเต็มอิ่มแล้วก็จุใจนะครับก็ที่นี่นะครับจัดที่ River City ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ กันยายน ใครชอบคลิปแนวนี้ผมฝากกดไลค์กด subscribe ที่ช่อง Ballsilver Interior and Design แล้วคุณจะไม่ร้องไห้อย่างโดดเดี่ยวขอบคุณครับ